สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับมาดามเอื้องแล้วนะคะ วันนี้มาดามเอื้องจะเสนอเมนูง่ายๆในวันหยุด เราจะทำไก่อบบาร์บีคิวนะคะ สูตรนี้เนื้อไก่จะนุ่มฉ่ำไม่แห้ง การทำก็ง่ายๆ พร้อมสูตรอยู่ข้างล่าง ท่านสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปทำกันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาทำไก่ย่างสไตล์ฝรั่งนะคะ เรามีขาไก่2ชิ้นนะคะ กระเทียม2กีบ น้ำผึ้ง2ช้อนโต๊ะ pâte de tomate นะคะ หรือ ketchup ก็ได้นะคะ ก็ผง season สำหรับ ย่างนะคะ1ช้อนโต๊ะ พริกผง ครึ่งช้อนชา แล้วก็พริกไทย แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ เรามาลงมือกันเลยนะคะ เราจะหั่นเป็น2ชิ้น มันจะได้ย่างสุกเร็วๆ ถ้าใครไม่ชอบหนังก็เอาออกได้นะคะ เมื่อหั่นไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะผสมกันเลยนะคะ ก็มี กระเทียม2กีบเราสับแล้วเรียบร้อย ผงสำหรับย่างปิ้งย่างนะคะ ที่รวมหลายๆอย่างเข้าด้วยกัน น้ำผึ้ง ketchup หรือ tomato paste นะคะ จะผสมน้ำนิดหน่อยค่ะ ตกลงผสมน้ำ2ช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทย พริกผง ใครชอบเผ็ดก็ใส่มากๆก็ได้ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เกลือครึ่งช้อนชานะคะ ซอสโซยา1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะขาดเสียไม่ได้เลยคนไทย ต้องใช้น้ำมันหอยเพื่อปรุงรส แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ ที่ใช้อยู่นี้ค่ะใช้น้ำมันพืชตุนาซนนะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะ ปรุงให้เข้ากันนะคะ เราจะพักไว้30นาทีนะคะ ก่อนนำไปอบนะคะ เราจะเรียงใส่ถาดค่ะ เสร็จแล้วเราจะปิดด้วยกระดาษไขนะคะ เราจะนำไปชุบน้ำนะคะ ปิดด้วยกระดาษไขที่ชุบน้ำแล้วนะคะ เราจะอบไฟ180องศาประมาณ30นาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอากระดาษที่คลุมออกค่ะ เห็นไหมคะ สีสวยน่ารับประทานมากเลยค่ะ จะรออะไรล่ะคะ จัดใส่จาน อย่ารอช้าอยู่ใหญ่ ชิมเลยนะคะ ดูสิ จะนุ่มไหม โอ้ นุ่มค่ะ กรอบนอกนิดๆนะคะ แล้วก็นุ่ม เนื้อนุ่มเลยค่ะ นึ่งข้าวเหนียวไว้รอเลยนะคะนี่เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ